แอดมินขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ารับชมในเทปบันทึกนี้ ขณะนี้แอดจะขอเรียนอนุญาตคุณพ่อคุณแม่ FC ท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังเข้ารับชมนี้ พูดถึงกับท่านผู้ชมในเรื่องของตัวเลขในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2565 นะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านคะ เพราะมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่ง ซึ่งชื่อว่า พญาช้างให้โชคนะคะ เป็นคลิปที่ให้ตัวเลขตรงๆเลยนะคะ แต่การที่แอดมินเข้าไปวิเคราะห์ในเรื่องของอัตราการเข้าชมของท่านผู้ชมนั้นปรากฏว่ามีเพียงจำนวนหลักสิบเท่านั้น ตัวเลขนั้นเป็นตัวเลขที่มาทั้งตัวบนและตัวล่าง แอดมินได้พิมพ์ตัวเลขไว้กับคลิป เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ซึ่งตัวเลขมี 08 ปรากฏอย่างชัดเจน สีแดงนะคะ ท่านผู้ชมที่มีความสงสัย หรือว่าไม่เชื่อในเรื่องการที่ว่าแอดมินได้ชี้แจงในคลิปนี้ขอได้โปรดกลับไปดูในคลิปนั้นได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านคะแอดมินยังงงว่าหลังจากที่มีรางวัลเฉลยออกมาแล้ว ปรากฏว่าอัตราการเข้าชมของท่านผู้ชมในคลิปนั้น กลับมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น จะมีประโยชน์อะไรนะคะ ถ้าท่านเพิ่งเข้าไปดูในคลิปนั้นหลังจากที่ลอตเตอรี่ได้เฉลยไปแล้ว เพราะว่าไม่ทันเหตุการณ์แล้วนะคะ ต่อไปในคลิปต่อๆไปถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดมีความสนใจศรัทธาในช่องของวันใหม่สตูดิโอก็ได้โปรดติดตามผลงานของวันใหม่ให้ต่อเนื่องด้วยนะคะ การเข้าชมคลิปวิดีโอแต่ละคลิป กรุณาฟังแอดมินพูดคุยกับท่านผู้ชมในเรื่องของเรื่องราวเหตุการณ์ในแต่ละคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งรีบร้อนหนีกันไป โดยการที่ว่าดูไม่จบหรือว่ารูดผ่านไปเลย ท่านก็จะไม่ได้พบตัวเลขที่ปรากฏในคลิปนะคะ การวิเคราะห์ของแอดมินจะพบว่าอัตราการเข้าชมของท่านผู้ชมนั้นมีจำนวนน้อยมาก แล้วก็คาดว่าจะมีท่านผู้ชมบางท่านเท่านั้นที่ดูครบจบตลอดทั้งคลิป แล้วก็นำตัวเลขนั้นไปเสี่ยงก็จะได้รางวัล น่าจะมีอัตราคนถูกรางวัลในคลิปนั้นไม่เกิน 10 ท่านนะคะ ซึ่งจัดว่าเป็นอัตราที่ดีแล้วสำหรับช่องเล็กๆของวันใหม่สตูดิโอ ท่านผู้ใดที่ถูกรางวัลในคลิปนั้น ขอได้โปรดติดตามตัวเลขต่อไปด้วย แล้วก็กรุณาเสียเวลา ของท่านสักนิดหนึ่ง พิมพ์คอมเมนต์มาให้แอดมินได้ทราบด้วย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับแอดมินได้ติดตามหาตัวเลขณบริเวณนั้นมาให้กับท่านผู้ชมหลายท่านได้รางวัลกัน ส่วนท่านผู้ใดที่ผิดหวังในเรื่องของตัวเลข ก็ได้โปรดใจเย็นๆ เพราะว่ายังมีอีกตลอด ทั้งปีนะคะ หลังจาก วันที่ 1 ธันวาก็จะไปวันที่ 16 ธันวาคม หลังจากวันที่ 16 ธันวาคมก็จะไปงวดของปีใหม่ ซึ่งเป็นพ.ศ. 2566 ก็จะยาวไปอีก 12 เดือน ในแต่ละเดือนก็จะมีถึง 2 งวด ไม่รวมถึงหวยต่างประเทศ ขอเรียนอนุญาตพูดคุยกับท่านผู้ชมบ้างเพื่อสลับสับเปลี่ยน ในเรื่องของอรรถรสการรับชมรับฟังในช่องของวันใหม่ เพราะเป็นนโยบายคอนเทนต์ของช่องอยู่แล้ว ก็ขอพูดถึงการเดินทางตลอด 1 ปีที่ผ่านมา เราก็ต้องเจอกับเรื่องราวมากมายเผชิญหน้ากันกับเหตุการณ์ไม่คาดคิดต่างๆ จะรับมือกับหลายความรู้สึกที่เกาะกลุ่มอยู่ในใจ ด้วยเหตุนี้ยิ่งใกล้ช่วงท้ายปีหลายคนก็เลยอยากจะปล่อยให้ปีเก่าเป็นเรื่องของปีเก่า พร้อมทิ้งเรื่องราวเดิมๆไว้ข้างหลังแล้วก็มุ่งหน้าสู่การเดินทางใหม่ที่กำลังจะมาถึง แต่แทนที่จะโยนทิ้งแล้วก็ปล่อยให้เป็นเรื่องราวในอดีตเฉยๆ ก็อย่าลืมว่า จริงๆแล้วการเดินทางอันยาวนานตลอด1ปีที่ผ่านมาให้อะไร เรามากมาย ก็มาร่วมส่งท้ายปีเก่าด้วยความรู้สึกตัวเองย้อนมองบทเรียนกับ รับกำลังใจดีๆผ่าน ความคิดที่ดีๆในช่องของวันใหม่สตูดิโอด้วยนะคะ เวลาของมนุษย์เรานั้นธรรมชาติได้กำหนดให้มนุษย์ทุกคนมีเวลาเป็นของตัวเองเท่าๆกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นจะแบ่งเวลาเป็นหรือเปล่า บางคนมีเวลามากจนแบ่งเวลาไม่เป็นทำให้ใช้เวลาไม่คุ้มกับสิ่งที่ต้องเสียไป แต่บางคนก็จะใช้เวลาที่มีอยู่คุ้มค่ามากจนเกินไป จนไม่มีเวลาเป็นของตนเอง บางคนคิดว่าตัวเองแบ่งเวลาเป็นจนลืมไปว่าต้องแบ่งเวลาให้กับตัวเองบ้าง เราควรแบ่งเวลาให้เป็นทั้งให้กับตนเองและคนอื่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ คนเราในปัจจุบันไม่รู้จักคุณค่าของเวลาจนทำให้ตัวเองกลายเป็นคนไม่มีเวลา แต่บางคนกลับกลายเป็นคนว่ามีเวลามากจนเกินไป จนสามารถนั่งปล่อยเวลาไปเรื่อยๆ หายใจทิ้งไปทุกๆนาที ทุกๆชั่วโมงจนเคยชิน แล้วก็ปล่อยมันผ่านไป ผ่านไป ผ่านไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชมทุกท่านคะ ถ้าคนเราหันมานึกถึงความสำคัญของเวลา คนเราจะรู้ว่าเวลาของแต่ละคนนั้นมีไม่มากเลยนะคะ แต่กลับเป็นเวลาอันสั้นที่รอแค่เข็มนาฬิกาหมุนไปเท่านั้น คนเราเกิดมามีเวลาเป็นของตนเอง บางคนมีเวลาน้อย บางคนยังหนุ่มยังสาว แต่ถ้าถึงเวลาของเขาก็ต้องจากโลกนี้ไป เขาก็ต้องไป อยากให้คุณลองคิดว่าในหนึ่งวันคนเราใช้เวลาไปกับอะไรบ้างคะ อาทิเช่น หมดกับ เวลาของเทคโนโลยี หมดไปกับการนอนหรืออะไรคะท่านผู้ชมคะ คนเราจะเห็นคุณค่าของเวลาก็ต่อเมื่อเราสูญเสียสิ่งหนึ่งไปแล้ว ถ้าเรากลับมานั่งเสียดายว่าเวลาที่ของสิ่งนั้นมันอยู่กับเรา ทำไมเราไม่รักษาไว้ ไม่เห็นคุณค่าของมัน แต่กลับมาเห็นคุณค่าตอนที่ได้เสียสิ่งนั้นไปแล้ว ก็จะสายเกินไปนะคะ คนเราคิดว่า จากการที่เราเกิดมา กว่ามันจะถึงตอนที่เราหมด ลมหายใจ คงยังมีอีกนาน แต่คุณก็คิดผิดนะคะ บางคนเกิดมาสุขภาพดีทุกอย่าง แต่ก็มาตายจากไป ถ้ามันถึงเวลาคนเราก็ต้องไปนะคะ คนเราเกิดมาต้องตายทุกคนค่ะ ไม่มีข้อยกเว้นว่าหล่อรวยสวยหรือมียศถาบรรดาศักดิ์ใดๆ สิ่งเหล่านั้น คุณตายไปคุณก็ไม่สามารถนำไปด้วยได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ บางคนไม่รู้จักคุณค่าของเวลาจะมารู้ก็ตอนที่คนในครอบครัวหรือคนใดคนหนึ่งที่คุณรักเขามากเขาจากคุณไป เช่นคุณพ่อคุณแม่ คุณอาจคิดว่าท่านอยู่ดูแลคุณได้ตลอดเวลา แต่มันไม่ใช่เลยนะคะ ในวันที่คุณเติบใหญ่ขึ้น ท่านก็จะเริ่มหมดแรง ในขณะที่ท่านให้ความสนใจ ให้ความรักคุณ แต่คุณเอาเวลานั้นไปอยู่กับเพื่อน ไปอยู่กับแฟน เอาเวลาไปนั่งเล่น ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อน จนลืมไปว่ามีคนคนหนึ่งที่รอคุณกลับบ้านอยู่นะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านคะ เมื่อคนเราเกิดมาทุกคนอาจจะคิดว่านั่นเป็นการนับหนึ่ง หรือคือจุดเริ่มต้นของชีวิต แต่ในทางกลับกัน การที่คนเราเกิดมา มันก็เริ่มจากร้อยและค่อยๆลดลง ลดลง ลดลงเรื่อยๆทุกๆวัน ทุกๆนาที โดยที่คุณก็ไม่รู้ตัว จนมันถึงจุดจบของชีวิต นั่นก็คือศูนย์นะคะ คุณไม่สามารถร้องขอเวลาเพิ่มได้เลย เพราะเวลาของแต่ละคนไม่เท่ากันนั่นเอง ท่านผู้ชมทุกท่านคะ นับเวลาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 จนถึงเวลานี้ก็คือวันที่ 4 ธันวาคม 2565 เป็นเวลา 11 เดือนก็อีกประมาณ 4 วันนะคะ ก็ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะพบเจอเรื่องราวเหตุการณ์ผู้คนมากมายที่เข้ามาในวงจรชีวิตของเรา สิ่งเหล่านั้นอาจจะมีผลต่อการดำเนินชีวิตของเรา มีผลต่อทั้งที่ทำงาน การเป็นอยู่ ชีวิตการทำมาหากินตลอดจนทำให้เกิดความทุกข์ ความเสียใจ ความเดือดร้อน ไม่ว่าท่านจะพบเจอสิ่งใดๆ ผิดหวังบ้าง ร้องไห้บ้าง ดีใจบ้าง หัวเราะบ้าง ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นเป็นบทเรียนราคาแพง สอนใจให้กับท่านผู้ชมได้เป็นผู้ที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีความหวัง มีพลังใจที่จะต่อสู้กับโลกใบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าชีวิตของเราจะหาไม่ ขอส่งความรักความปรารถนาดี ความห่วงใยไปสู่ FC ส่งท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่กำลังเข้ารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยนะคะ ท่านผู้ใดที่กำลังมีความทุกข์ ท่านผู้ใดที่กำลัง ผิดหวังหรือว่าเสียใจไม่ว่าเรื่องใดๆ วันใหม่สตูดิโอขอเป็นกำลังใจ ส่งความปรารถนาดีไปสู่บ้านเรือนของท่าน ไปสู่จิตใจที่กำลังอ่อนแอให้ทุกท่านได้มีพลังต่อสู้ชีวิตต่อไป ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีสุข ขอให้ทุกท่านที่ผิดหวังเสียใจ โดยเฉพาะในเรื่องของตัวเลขในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2565 จงมีความหวังในงวดต่อๆไป จงมีความสำเร็จในตัวเลขอีกสักครั้งหนึ่ง วันใหม่สตูดิโอขอขอบพระคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังเข้ารับชมในช่อง YouTube วันใหม่สตูดิโอด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับวันใหม่ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดในเรื่องของตัวเลขในงวดต่อๆไปด้วย จ้า สวัสดีค่ะ